คนไข้ได้รับบาดเจ็บจากการถูกยิงถล่มด้วยอาวุธสงครามเข้ารักษาตัวในโรงพยาบาลประจำจังหวัดจนหายเป็นปกติแต่ยังไม่ยอมกลับบ้านขออนุญาตแพทย์อยู่พักรักษาตัวต่อเพื่อฟื้นร่างกายอีก สามถึงสี่ วันแพทย์จัดเตียงเสริมให้นอนบนชั้นสามตึกศัลยกรรมชายตกกลางดึกกับถูกวัยรุ่นบุกเข้าจ่อหัวยิงสองนัดเสียชีวิตคาเตียงคนไข้เมื่อตำรวจไปสอบสวนต้องตกตะลึงเพราะประวัติผู้เสียชีวิตคือมือปืนพระกาฬคนหนึ่งแฉเหตุไม่ยอมกลับบ้านเพราะกลัวถูกตามล่าจึงวางแผนซ่อนตัวอยู่ในโรงพยาบาลเพื่อตั้งหลักก่อน เรื่องราวตำนานคดีดัง มือปืนพระกาฬบุกเด็ดหัวมือปืนรับจ้างคาเตียงโรงพยาบาลจะเป็นอย่างไร Legendary Channel จะเล่าให้ฟัง เวลาเที่ยงคืนสามสิบนาทีช่วงกลางดึกคืนวันที่สิบสี่พฤศจิกายนต่อเช้าวันที่สิบห้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ร้อยตำรวจเอกเพ็ญศักดิ์แก้วผาร้อยเวรสภอ.เมืองพัทลุงรับแจ้งเหตุคนร้ายบุกเข้าไปยิงคนไข้ที่นอนอยู่บนเตียงพยาบาลในโรงพยาบาลพัทลุงถึงแก่ความตายจึงรายงานผู้บังคับบัญชาทราบก่อนจะรุดไปสอบสวนที่เกิดเหตุร่วมกับพลตำรวจตรีไพบูลย์ตุลยนิสกะผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพัทลุงพันตำรวจเอกสุชาติศรีสมัยรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพัทลุงพันตำรวจเอกสมศักดิ์นาคโยคีผู้กำกับการสภ.เมืองพัทลุงและนายตำรวจที่เกี่ยวข้องที่เกิดเหตุเจ้าหน้าที่พบเหยื่อสังหารคือนายแคล้วสงเอียดบ้านเดิมอยู่หมู่ห้าตำบลสมหวังอำเภอกงหราจังหวัดพัทลุงสภาพถูกคนร้ายบุกยิงด้วยปืนขนาดจุดสามห้าเจ็ดที่ศีรษะสองนัดระหว่างกำลังนอนหลับอยู่บนเตียงคนป่วยบนชั้นสามตึกศัลยกรรมชายโรงพยาบาลพัทลุง จากการสอบปากคำเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทราบว่านายแคล้วเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลพัทลุงพร้อมกับนายณรงค์ชัยณรงค์อายุสามสิบเก้าปีเพื่อนคู่หูตั้งแต่วันที่เก้าตุลาคมเนื่องจากทั้งคู่ถูกไล่ยิงมาด้วยอาวุธสงครามจนได้รับบาดเจ็บสาหัสมาจากตำบลโคกม่วงอำเภอเขาชัยสนจังหวัดพัทลุงซึ่งเป็นบ้านของนายณรงค์ชัยณรงค์และแพทย์ได้รักษาบาดแผลจนหายเป็นปกติทั้งคู่และอนุญาตให้กลับบ้านตั้งแต่วันที่สิบพฤศจิกายนแต่นายแคล้วได้ขออนุญาตทางแพทย์ขอนอนพักฟื้นต่อในโรงพยาบาลอีก สามถึงสี่ วันทางโรงพยาบาลจึงจัดให้ไปนอนเตียงคนไข้เสริมซึ่งมีผู้ป่วยนอนอยู่ในห้องเดียวกันอีกสามสิบเตียง ขณะค่ำคืนที่ทุกคนกำลังนอนหลับไหลคนร้ายมีลักษณะเป็นชายวัยรุ่นได้บุกเข้ามาในอาคารก่อนจะเข้าไปจ่อยิงหัวนายแคล้วที่เตียงสองนัดซ้อนและวิ่งหลบลงจากตึกหนีหายไปท่ามกลางความตื่นตกใจของคนไข้ในตึกที่เกิดเหตุและตึกข้างเคียงที่ล้วนได้ยินเสียงปืนแผดดังก้องขึ้นกลางดึกสงัดหลังหายจากอาการตกใจเจ้าหน้าที่ประจำตึกได้รีบนำตัวนายแคล้วเข้าห้องผ่าตัดให้แพทย์ช่วยชีวิตแต่อาการของนายแคล้วสาหัสมากโดยถูกยิงถึงสองนัดเข้าที่ศีรษะจนถึงแก่ความตายในที่สุด พันตำรวจเอกสมศักดิ์นาคโยคีผู้กำกับการสภ.พัทลุงเปิดเผยว่า นายแคล้วสงเอียดที่ถูกยิงเสียชีวิตในครั้งนี้นั้นประวัติเป็นมือปืนรับจ้างชื่อดังของภาคใต้มีประวัติในแฟ้มอาชญากรรมของเจ้าหน้าที่ตำรวจเคยตกเป็นผู้ต้องสงสัยคดีฆ่าคนตายหลายคดีและเคยถูกจับในข้อหาฆ่าคนตายหลายคดีล่าสุดถูกจับดำเนินคดีข้อหาฆ่าคนตายในพื้นที่อำเภอบางกล่ำจังหวัดสงขลาอยู่ระหว่างประกันตัวสู้คดีและถูกตำรวจสภอ.ตะโหมดจังหวัดพัทลุงออกหมายจับข้อหาพยายามฆ่านายพร้อมเอียดแก้วผู้ใหญ่บ้านหมู่สองตำบลท่าแขอำเภอเมืองพัทลุงซึ่งเหตุเกิดในท้องที่สภอ.ตะโหมด สาเหตุที่นายแคล้วหายป่วยแล้วรักษาตัวดีแล้วแต่ยังไม่ยอมออกจากโรงพยาบาลนั้นน่าจะเป็นเพราะว่ารู้ตัวว่ากำลังถูกศัตรูตามคิดบัญชีแค้นการอยู่ในโรงพยาบาลเพื่อวางแผนต่อสู้ป้องกันตัวนั้นน่าจะแนบเนียนปลอดภัยที่สุดรวมทั้งค่าใช้จ่ายต่ำด้วยขณะเดียวกันพลตำรวจตรีไพบูลย์ตุลยนิสกะผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพัทลุงชี้แจงว่าปกติแล้วคนไข้ที่ถูกยิงมารักษาตัวในโรงพยาบาลพัทลุงทางโรงพยาบาลจะแจ้งให้ตำรวจมาคุ้มกันให้ความปลอดภัยเสมอสำหรับคนไข้รายนี้อาการหายดีเป็นปกติแล้วแต่ขอแพทย์อยู่ต่ออีก สามถึงสี่ วันโดยมีกำหนดจะออกจากโรงพยาบาลในวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนและฝ่ายตรงข้ามคงติดตามความเคลื่อนไหวมาโดยตลอดจึงบุกเข้ามายิงตายก่อนพยานที่อยู่ในเหตุการณ์บอกว่ามือปืนยิงนายแคล้วเสร็จก็วิ่งลงจากตึกไปปีนรั้วด้านที่อยู่ติดกับสำนักงานป่าไม้จังหวัดออกไปขึ้นรถปิกอัพที่จอดคอยอยู่หลบหนีไปซึ่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจพอจะทราบแล้วว่ามือปืนรายนี้น่าจะเป็นกลุ่มใดจึงมอบหมายให้ร้อยตำรวจเอกณัฐนัยชูช่วยรองสารวัตรสืบสวนสอบสวนสภ.เมืองพัทลุงนำกำลังเข้าประกบตัวเอาไว้แล้วเมื่อรวบรวมพยานหลักฐานได้จะเข้าจับกุมตัวทันทีซึ่งเรื่องนี้ทางผู้บังคับบัญชาก็ให้ความสนใจเป็นอย่างมาก ส่วนนายแพทย์มนเทียนสัจจาตุระผู้อำนวยการโรงพยาบาลพัทลุงกล่าวว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนับว่าเหนือความคาดหมายมากโดยผู้ตายนั้นถูกยิงที่สะโพกเข้ามารับการรักษาจนอาการหายดีแล้วแต่ยังขออนุญาตอยู่ในโรงพยาบาลต่อไปอีก สามถึงสี่ วันเพื่อพักฟื้นร่างกายจึงจัดเตียงเสริมให้หลับนอนไม่แย่งที่คนไข้อื่นๆและขณะที่อยู่ก็ทำตัวเป็นประโยชน์ช่วยดูแลคนไข้ที่ไม่มีญาติไม่มีใครทราบประวัติว่าเป็นมือปืนรับจ้างชื่อดังของภาคใต้จึงคิดว่าไม่จำเป็นต้องให้ตำรวจมาดูแลเนื่องจากอาการป่วยหายแล้วช่วยเหลือตัวเองได้ทุกอย่างคาดไม่ถึงว่าจะมาถูกยิงตายตอนหลับไม่รู้สึกตัว
กราบขออภัยและขอให้เกียรติให้ความเป็นธรรมแก่ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ทุกชื่อ ทุกนาม ทุกดวงวิญญาณ เพื่อนำเรื่องราวอันเป็นตำนานเล่าขานบทหนึ่งของสังคมไทยมานำเสนอ เพื่อเป็นอนุสติเตือนใจให้อนุชนคนรุ่นหลังได้ศึกษาและเรียนรู้ เพื่อที่จะดำรงชีวิตอย่างมีสติครองใจครองชีวิตต่อไปในภายภาคหน้า ด้วยจิตคารวะ Legendary Channel